เมื่อวานนะครับผมได้เช่าพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์แป๊ะยิ้มมาได้อีกองค์นะครับเป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินกรุวัดขวางนะครับซึ่งสิทธิพิมพ์พระเนี่ยศิลปะการสร้างนี่จะใกล้เคียงกับวัดบางคลานมากๆเลยนะครับ เป็นพระที่สร้างออกมาได้หุ่นเทียนได้สวยมากๆสำหรับพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินกรุวัดขวางพิมพ์แป๊ะยิ้มนะครับ เป็นพระที่ผ่านการใช้มานะครับเป็นพระสภาพใช้แต่ก็พิจารณาง่ายมากๆเลย ก่อนหน้านี้ผมก็เช่าเก็บมาเรื่อยๆนะครับเนี่ยครับองค์นี้ก็คือเป็นพิมพ์เดียวกันนะครับคือพิมพ์แป๊ะยิ้มปากยิ้มนะครับลักษณะองค์พระจะมีความล่ำมากๆเลย องค์นี้ก็เป็นพระที่ผ่านการใช้มาเหมือนกันนะครับเห็นไหมครับเป็นพระที่ดูง่ายนะครับ และพระองค์นี้เนี่ยเป็นพระที่ต่อโค้ดตัวนายเห็นไหมครับเข้าใจว่าน่าจะเป็นพระที่แตกกรุเมื่อพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับ ยังมีอีกองค์นะครับที่ผมเช่าเก็บไว้นะครับเป็นพระพิมพ์เดียวกันเห็นไหมครับ เป็นพระที่ดูง่ายจริงๆนะสำหรับพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินกรุวัดขวางพิมพ์แป๊ะยิ้มนะครับ เป็นพระที่หลวงพ่อเงินท่านสร้างและก็นำไปบรรจุที่กรุวัดขวางนะครับ โอเคนะครับวันนี้เรามาชมพระองค์นี้กันนะครับ พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินกรุวัดขวางพิมพ์แป๊ะยิ้มปากยิ้มองค์นี้ถือว่าได้ผิวมาสภาพผ่านการใช้มานะครับ พิมพ์พระเนี่ยถือว่าถอดติดคมชัดมากๆเลยนะครับโดยเฉพาะหูท่านเห็นไหมศิลปะแบบมนุษย์เลยนะครับเห็นไหมครับ หน้าพระเนี่ยถือว่าถอดติดคมชัดมากๆเลยเป็นพระที่ดูง่ายนะครับ เว้นซอกแขนบริเวณนี้จะมีขีดอยู่ขีดหนึ่งเห็นไหมครับ ที่ซอกแขนเป็นขีดซึ่งศิลปะการแกะแม่พิมพ์จะใกล้เคียงกับวัดบางคลานมากๆเลยนะครับ ริ้วจีวรด้านหลังนี่ถือว่าถอดติดคมชัดมากๆเลยนะครับเห็นไหมครับ วรรณะโลหะไหมพิจารณาง่ายจริงนะเป็นพระที่ผ่านการใช้มานะครับเห็นไหมครับ ดูท่านเนี่ยดูง่ายมากๆเลย เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินกรุวัดขวางพิมพ์แป๊ะยิ้มปากยิ้มนะครับ โดยเฉพาะที่ฐานพระเนี่ยถือว่าแต่งมาแบบโบราณนะแต่งมาค่อนข้างจะละเอียดนะครับเนี่ยครับบริเวณนี้น่าเป็นบริเวณรอยตัดช่อนะครับ เป็นพระองค์นะครับที่พิจารณาง่ายมากๆเลยสำหรับพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินกรุวัดขวางพิมพ์แป๊ะยิ้มนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปดีๆแบบนี้นะครับขอให้เพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆแบบนี้อีกนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆสนใจพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินกรุวัดขวางพิมพ์แป๊ะยิ้มนะครับ ขอให้เพื่อนๆสแกน คิว อาร์ Code ไลน์ นะครับทักมาสอบถามได้นะครับ หรือโทรศัพท์มาสอบถามได้ตามเบอร์โทรที่ผมทิ้งไว้ท้ายคลิปนี้นะครับ โอเคนะครับขอบคุณครับ